นี่ร้อยแก้ว
อะไรก็ซื้อเป็นแบบสามแท่งยี่สิบ
โอ้ย
มากได้ไหม
ร้อยแก้วไม่ไม่จิ้มเหรอ
อืมอืม
กินเผ็ดไม่ลง
เยอะ
เสร็จแล้วจ้า
เสียใจแล้วค่ะไม่เอา
ไม่เอาแล้วครับ เฮ้ยตังค์จ่ายแล้ว
แม่น่ากินมากมันดูจะกรอบมาก
ไม่เคยคิดจะซื้ออะไรให้พ่อให้แม่เลย ถึงแล้วร้อยแก้ว เดี๋ยวเราพาร้อยแก้วลงไปเดินเล่นกันครับว่าสะพานชลมาศวิถีที่บางแสนเอ้ย
เฮ้ยเนี่ยมันไม่ค่อย
ที่บางแสนใช่ไหมอ้อ
เลยมารถอะเรา
โอ้ยร้อยแก้วแล้วมีรถจอดแล้ว
ว้าว
เอาไงเอาไง
กินอะไรกันคะเด็กๆ
หนูอยากหนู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 อยากกินซูชิตอนนั้นหนูมาแล้วมันมันอยู่ร้านซูชิอะ
ซูชิซาชิมิเอาไหม
หนูอยากกินซูชิที่เป็นปูอัด
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลงรถไปดูกันเนาะว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
จอดตรงนี้
หนูไม่เข้าใจร้านค้าหายไปไหนหมดอะคะที่เราเลี้ยงมาตรงนี้มันมีแล้วอะ
ใช่ป้าก็ว่าแปลกใจทำไมมันไม่มี
ไม่มันต้องมีตรงนี้มันมีก่อน
เฮ้ยแต่ก่อนที่แล้วมันมีจริงๆนะตรงมันจอดตรงนี้จริงหรือเขาจัดระเบียบใหม่
เขาจอดตรงนี้แล้วมันก็มีเลนเดียว
ไอ้แก้วเลนเดียวคือกวางกวางเลนเดียวใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่แล้วป๊าป๊า กวางเลนเดียวไม่ใช่
เอาเลยครับผม
ไม่มีถือว่าแป๋วแล้วนะ ไม่เอา หนูอยากหนูอยากแต่ข้างหน้าไม่มี
แน่แน่ข้างหน้าเขาจอดแล้วข้างหน้าเขาจอดแล้ว
ข้างหน้าเขาจอดแล้วเย้
ข้างหน้าข้างหน้ามี โอ้ทะเลแสนงาม
ไฟที่ความสดใส
มองเห็นเรือใบ
อะไร อ่ะ อยู่ไกลๆจังเลย
แอะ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 อ้าวหมึกหมึกสดหมึกชุบหมึกช็อตก็ไม่ขายแล้วอ่ะ
อยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยป้านี่ปกติแล้วอะ
ไม่มีแน่จริงอ่ะห้ามจำหน่ายสินค้านี่ไง
เออนี่ไงขึ้นป้ายแล้ว
ได้
อด
ตอนนี้เรามาถึงปลายสะพานแล้วเราก็ ไม่เจอร้านค้าแต่เราเจอป้ายห้ามวางจำหน่ายสินค้านั่นแปลว่าตรงนี้จะไม่มีของมาขายเหมือนคราวก่อนแล้วก็คือเราแห้วนะคะ ทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะไรแก้วอยู่ที่ตลาดท่าพลนะคะทุกคนวันนี้ไรแก้วอะ
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดชลบุรี ตอนนี้นะคะไรแก้วหิวมากป๊าป๊าก็บอกว่างั้นแวะตลาดนี้ป๊าให้ไรแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทซื้ออะไรก็ได้ ไปค่ะไปดูกันว่าไรแก้วจะซื้ออะไรในงบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไป
อ้าวได้แล้วนะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ร้อยห้าสิบป้าให้แล้วนะ
โอเค ร้านแรกเป็นน้ำจรวดป๊าป๊า
เอาไง
ยัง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 ขอไปดูร้านอื่นต่อด้วย
เร็วยังยังยังไปไป นี่เขาขายอะไรอ่ะไหมฟ้าขนมเพื่อสุขภาพ
ไม่เอา
เฮ้ยแปลกดีอะร้อยแก้ว
เดี๋ยวผมจะยืดให้เป็นเส้นแบบนี้นะฮะ โกโก้เด็กก็ละสิบบาทก็มีนะลูก
ผมกำลังดูอยู่พอดีผมให้งบเขาไว้ร้อยกว่าบาทไว้กิน
อันนี้ห้าสิบบาทได้นะลูก
สิบบาทเอาเปล่า
ลองชิมมันอร่อยนะคะ เอาสักแก้วหนึ่งไหม
หนูอยากกินถั่ว
กลัวงบหมด อยากกินถั่ว ถั่วตอนกลับขึ้นรถซื้อกินได้อ่ะ
เดี๋ยวหนูกลับมาซื้อแล้วก่อน
ไม่เนตดีๆนะ
ไม่ได้ดีๆ
โอเค นี่ดีกว่า
ต้องต้องเหลือมา
บาร์บีคิวหม่าล่าไม้ละห้าบาทจ้า
บาร์บีคิวหมาล่านะน่ากินร้อยแก้วเร็วๆคิดดีๆไม่ชอบกินสุกี้แห้ง
ไม่ชอบ ตอนนี้คิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรดี
มีตังค์แต่ก็ใช้ไม่เป็นนะเด็
ใช้เป็นแต่ของที่กินแบบกินยากไอติมหลอด
เกติมหลอด
จ้ะ อ่าอยากกินไอติมหลอด
เอาสิ
สักไม้หนึ่ง
แท่งละเจ็ดบาทสามแท่งยี่สิบ
เอารสโค้กค่ะ
นี่ร้อยแก้ว
อะไรก็ซื้อเป็นแบบสามแท่งยี่สิบให้พี่อิงกับพี่ให้อิมกับ พิมด้วย
อ่าโอเคแล้วดูดดูดยังไงเวลาป้าสอนกินเวลาน้ำจะหยดเราต้องดูดก่อนให้น้ำมันฟูดเข้าไปร้อยแก้วอันนี้แม่ชอบเอาเปล่าซื้อเปล่า อืมอ้าวยังยังเขาต้องคิดก่อนครับแป๊บหนึ่งนะครับอ้าวแล้วคิดเร็วๆคิดเร็วๆจะกินอะไรเร็ววันนี้ คิดเยอะจัง อันนี้ปลาอินทรีทอดน้ำปลาห้าสิบบาท สงสัยใช้ตังค์ไม่เป็นแล้ววันนี้ เอาไงเร็วมาละห้าบาทมาละห้าบาท
เดินไปให้หมดก่อนเดี๋ยวหนูจะมีอันในใจแต่เนี่ยอันนี้คืออันในใจหนูนะ
อร่อยเตี๋ยวแห้งโบราณ เฮ้ยน่าสนใจปลาชอบ
ยัง
อ๋อนี่อยากกินอันนี้ นี่ร้อยแก้วสนใจกุ้ยช่ายไหม
สนใจอยู่นะ
นี่เอายำไหมยำไหมอ๋อเอาคนละยำกับติ๊กไหม อ๋อข้าวเหนียวหมูทอดไหม
อันนี้เหมือนถูกใจอยู่
แป๊บนึงนะครับเดินตั้งแต่หัวทอยท้ายซอยแล้วเดี๋ยวขอเลือกแป๊บนึง
แล้วข้างหน้าเป็นที่สำหรับกินข้าวแต่ว่าไม่ใช่ร้านอาหาร
อ๋อข้างหน้ามี อ๋อข้างหน้าก็มีที่ให้นั่งแล้วอันนี้ขายอะไรครับ
อันนี้
ปลาหมึกครับ
อ๋อขายปลาหมึก
ครับผม
เฮ้ยเธอมีตังร้อยห้าสิบ
แม่ซื้อตัวเดียวหนูก็ตังหมดแล้ว
ไม่แต่ตัวเดียวของแม่ทำ
แต่เนี้ยเรืออ่างศิลา
โอ้ย เขาเรียกว่าปลาหมึกอะไรครับเนี่ย
อันนี้หมึกสายขาวครับ
สายขาว
ครับ ตัวนี้ใส่ตัวนี้สายดำครับ
แล้วสายเขียวสายเขียวมีไหมสายเขียว
เขียวไม่มี
อ๋อข้างหน้ามีใช่ไหม
ครับ
มีเป็นโลต้มเอง
ขอบคุณครับ
โอ้สี่โมงบอกสุไปดูป่ะ
เอาเอาไป ใคร
เขาเขาเขาจะรอถ่ายรูปเขารอติ๊ก
เอา
นะคะว่าแฟนเขาเลี้ยง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากเห็นบอก
เมื่อกี้เห็นเดินไปแล้ว แต่ก็มองไม่มีน้องอุ้ยใช่พี่เขาหรือเปล่า
เอาเหรอ
ไม่มีน้องแต่พอดี
โอ้ขอบ
พอดีเห็นน้องน้องอยู่งี้อ้าวใช่แน่เลย
<laughs> ขอบคุณมากครับโอ้ยนี่นี่เห็นบอกว่าให้มาด้วย
ให้น้องให้น้องทาน
นะ น้อยน้อยเนาะต้องมากินนะครับนี่ร้านนี้อยู่แถวไหนนะ
นี่อยู่เขาเรียกอะไรอะตลาดท่า
ท่าเรือพลค่ะตลาดท่าเรือพล
ใช่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมชิมให้แล้วอ่า
ต้องกินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บมาก
แซ่บมากอีก
อ่าอันนี้อันนี้ลูกชิ้นกุ้ง
อ่า
โอ้โห
อยากให้ลองลูกชิ้นปลาค่ะเพราะว่าเราทำ
อ้าวเขาบอก
แล้วก็เกี๊ยวปลา
เอง
กินมั่งได้ไหม
เอออร่อยอร่อย
แล้วก็เกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลา
ลองกินเกี๊ยวปลาด้วยนะ แล้วตอนจิ้มเยอะด้วยไงเขาบอกจิ้มแล้วแซ่บแล้วก็ใส่เข้าไปให้
แซ่บมากเลยเพราะว่าเธอเป็นไงเหงื่อออก
อือหือ
เอาลูกลูกไม่รอให้ลูกบ้าง
ร้อยแก้ว
ร้อยแก้วลองชิมหน่อยค่ะ
ไม่เกี่ยวของหนูนะลูก เฮ้ยระวัง
อ่า
ร้อยแก้วไม่ไม่จิ้มเหรอ
อืมอือหือ
หนูกินเผ็ดไม่ลง
เดี๋ยวก็วิ่งเลยครับตอนนี้วิ่งกินน้ำเลยครับเนี่ย
อร่อยไหมคะ อร่อย
ได้ลูกชิ้นปลาอร่อยฟรีๆมากินด้วย
นี่ร้านพี่เขา
เอานี่บาร์บีคิว
บาร์บีคิว
ซื้อซื้อแถวไหนซื้อแถวไหน
เฮ้ยทำเลดี อ้าวเขาบอกว่าปลาตัวใหญ่ต้องปลาหมึกแถวดีต้องตัวบน
เออ
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ
แม่ลมดีด้วยอ่ะ
โอ้ยบรรยากาศดีมาก
นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเห็นคลิปนี้นะอย่าลืมมากินหน้าเขาบอกเขานั่งห้อยขาได้
อ๋อที่เราเห็นปลายสะพานที่เราบอกมีมีงานเลี้ยงรับปริญญาอะไรหรือเปล่า
ใช่เราก็นึกว่างานแต่ง
เออ
เราขับรถตามนี้มาไง
ใช่ใช่ใช่ขับมาทางโน้น
ตามนี้มาปุ๊บ จริงจอดตรงนี้ก็ได้แล้วโหนเนี่ยโรยตัวลงมาหน่อยนึงเนี่ย
ไม่ไม่ดีไม่ดีจะไม่ดีจะไม่ดี <laughs> ไหนเหลือตังค์เท่าไหร่
อ๋อ
เหลือร้อยสามสิบบาท
ต่อโต๊ะต่อโต๊ะลูกต่อโต๊ะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราต่อโต๊ะก่อนนะครับ
ไม่ใช่ต่อต่อ
แต่นั่งไปแล้วมันก็
ลมมันแรงมาก
ลมแรงมาก
จากที่เราได้โต๊ะดีแล้ว โอเคแล้วนะไม่ย้ายที่แล้วนะ
ไม่ยายแล้ว
แต่ปัญหาอุปสรรคของมันคือตอนนี้ลมแรงเราต้องออกมาซื้อข้าวแล้วรีบกลับเข้าไปกินใหม่คิดได้คิดสิคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้า
นมชมพูดีไหม
นมชมพูดีไหม
อ่ะนมชมพูใส่ไข่มุก
อ้าวนมชมพูไข่มุกครับเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
เอาจ่ายตังค์ไป ปั๊บ
จ้า
นี่นะครับระหว่างที่กำลังร้องเอ้ยไม่ใช่กำลังรอนมชมพู โบกี้ร้อยแก้ว บัวแก้วร้อยกี้
เสร็จแล้วจ้า
เปลี่ยนใจแล้วค่ะไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วครับ เฮ้ยตังค์จ่ายแล้ว เปลี่ยนใจไม่ถูก ขอบคุณมากครับ ผมกลับมาแล้วครับ
นี่หมูทอดหมูทอด
อันนี้คือหมูอย่างเดียวไม่มีข้าวเหนียวเลย
อยากเอาแบบข้าวเหนียวด้วย
นี่ใช่ไหม เอาข้าวเหนียวด้วย
เอาแบบมีข้าวเหนียวกล่องหนึ่งค่ะ
เหลืองบเท่าไหร่ละ
เหลืองบทั้งหมด
เจ็ดสิบกี่บาท
ไม่ใช่แปดสิบ
จ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป
อยากกินกุยช่าย
กุยช่ายสั่งกุยช่าย
เอากุ้ยช่ายครับ ตัวสามสิบบาทครับ
จ่ายไปป๊าป๊า แม่น่ากินมากมันดูจะกรอบมากอะ แต่ถ้าน้ำจิ้มอร่อยคือเด็ดเลยอะ
ร้อนๆผมต้องไปเป่าอีกพี่เอาแบบเย็นๆเลยได้ไหมไม่ต้องเป่าได้ไหม
ซื้อกุยช่ายและเหลือตังค์อยู่ห้าสิบบาท เหลือตังค์แค่ห้าสิบบาทจะกินอะไรก็กินมากนะเนี่ย หน้าตาคือน่ากินมากอ่ะแม่ดูราคาสามชิ้นห้าสิบ
Okay.
โอเคติ๊กสามชิ้นห้าสิบ
จัดไป ผมมีตังค์เหลือห้าสิบบาทครับ เอาสามชิ้นครับ เฮ้ย สามชิ้นห้าสิบ
หมดแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ไม่เคยคิดจะซื้ออะไรให้พ่อให้แม่เลย
คิดแล้วแต่ว่าป้าเอาแต่ของที่มันแพงกว่างบหนูว่า
ไม่ซื้ออะไรให้ชิมบ้างเหรอ
อยากกินกับพี่เลยแกได้ทุกอย่าง พูดได้แบบว่า ง่วงแล้วไงต้องนอนกลางวัน
ไปทางนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะกินข้าวครับร้อยแก้วไม่เหลือตังค์ให้เลยครับเลยต้องมาซื้อกินเองเลยลูกไม่เลี้ยงครับลูกเอาตังค์ไปซื้อของตัวเองกินหมดเลย ร้อยแก้วไม่เลี้ยงก็ต้องซื้อไปกินเอง
ป๊าป๊าหนูซื้อมาหนูแบ่งป๊ากินมั่งก็ได้
กินให้หมดเลย ใช่ปะกินให้หมดใช่ปะ ป้าไม่ง้อหรอกเพราะป้าไปซื้อบะหมี่ของป้ามาแล้วนี่
อันนี้ก็คือบรรยากาศการกินของเรานะคะ
ยี่สิบห้าบาท
<laughs> นี่คือลมเบาลงแล้วนะ ใช่
เมื่อกี้ที่เดินไปบอกเขาแล้ว
<laughs>
อิ่มลม
คือน้ำจิ้มเผื่อไปถึงคนข้างๆ
บอกให้ปิดพัดลมแล้วเมื่อกี้นี่กินอะไรกันอะไรแก้วกินย่างกับหมูอ่ะ
ไม่ไม่ได้กินหมู
อร่อย อร่อยไอ้นี่กุ้ยช่ายอร่อย
นี่ นี่นี่ดูดินี่ บะหมี่โบราณ
ปรากฏอยู่ดีๆลมพัดปลิวไปโดนหน้าอิงหมดเลย
เอาเรากินลูกชิ้นลูกชิ้น
เอาเอาเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวให้ให้
กินยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน
เอาเอาช่วยจับช่วยจับ
ไม่เอา
ทุลักทุเลเหลือเกิน
เดี๋ยวครั้งหนึ่งอ่ะไม่ได้กินขนมเข้าไปนะกินผมเข้าไปนะ
อ่ะรีบกิน พระอาทิตย์ตกยังตกแล้วกลับกรุงเทพ
เอาละค่ะทุกคนคืออะไรแก้วนะคะจัดการกับงบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและแก้วเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปเจอคลิปหน้าค่ะและแก้วขอดื่มด่ำบรรยากาศนี้ก่อนแล้วนะคะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดไลค์ค้างด้วยนะคะ
กุ้ยช่ายอร่อยอ่ะ